อัลติสครับ รถประจำบ้านนะ รถที่ใครหลายคนเคยนั่งแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของความกว้างขวางความทนทานนะครับ ในเรื่องของการใช้งานการดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ประหยัดน้ำมันด้วยขับขี่ก็ดีด้วยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับท็อปแบบนี้นะครับนี่ไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แบบแจ่มๆเลยนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ก็ดีเรื่องความประหยัดก็ดี ดูด้านนอกกันหน่อยนะครับทายออกไหมว่าคันนี้สีอะไร นี่สีดำนะครับแหมดูดีเลยทีเดียวครับแบบรอบคันนะเรื่องของการตกแต่งของเขานะครับ นอกจากเรื่องของความสวยงามดีไซน์ที่มีความเป็นสปอร์ตนะครับล้อ two-tone มาให้แบบนี้น่าใช้ไหมครับผมมีความซิ่งแอบแฝงอยู่ในตัวด้วย ใครสนใจคันนี้ครับ ทักมานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับกับราคาแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเรทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจทักมานะ